DIFF เครื่องกรองอากาศในรถยนต์ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ 1 กล่องมาพร้อมคู่มือการใช้งานภาษาไทย สายชาร์จ USB และมีหัวต่อเข้าช่องจุดบุหรี่ให้ด้วยค่ะ มีแผ่นซิลิโคนสำหรับติดตั้ง เม็ดน้ำหอมที่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้รถและขจัดกลิ่นอับชื้น แผ่นกรองอากาศที่เป็น HEPA Filter และ Carbon Filter Carbon Filter จะช่วยกรองกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ HEPA Filter จะช่วยดักจับมลพิษ ฝุ่นละอองทั่วไป รวมถึง PM 2.5 แผ่นกรองอากาศสามารถใช้งานได้ยาวนาน 6-8 เดือน เปิดใช้งานด้วยระบบสัมผัสค่ะ การทำงานของเครื่องกรองอากาศเงียบนะคะ ไม่รบกวนบรรยากาศรอบข้างค่ะ ดีไซน์ขนาดกระทัดรัดค่ะ วางในรถได้แบบไม่บดบังทัศนวิสัยแน่นอน นอกจากใช้งานในรถแล้วยังใช้ได้ในพื้นที่ขนาดไม่เกิน 20 ตารางเมตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำ หรือโต๊ะทำงานค่ะ ราคาปกติ 1,350 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาท ช่วยคุณประหยัดได้ทันที 351 บาท แถมยังส่งให้ฟรีแบบชำระเงินปลายทางอีกด้วยค่ะ